โอ้ย จังว่าเรียนสูงๆ เนี่ยเนาะ ข่อยนี่เนาะ ทำไมขี้ไล่แท้เนาะ น้องหลานเนาะ ถอยมานี่ ถอยมานี่หน่อย เออ เออ มา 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 มา
อย่างนี้ก็พอละ จบแค่ ป.6
ป.6 เนี่ย
เตะบอลเตะ
ไหน
เตะ
บอลเตะ ยายจะไปเอาไม้มาตีแมงวันก่อนเด้อ แมงวันเยอะมากเลย มันเข้ามายังไงไม่รู้
โอ้ สวัสดีอาหาร โอ้ย เต็มปากเลย ปิดประตูด้วยเด้อ ปิดประตูแล้วน้อยจะเข้ามา ปิดประตูน้อยจะเข้ามา ปอย
ตรงนี้ก่อน กูพัดนี่ออกก่อน มันมึน โอ้ย จะเอะจ๋า อ่ะ ขึ้นมาลูก พี่พลอย น้องเพชรขึ้นมาลูก น้องเพชรขึ้นมาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ
มันจะ
ฮะ
โอ้
ฮะ
เก่งหลาย
โอ้ย มาถูจังไหนเนาะ คนสิถูแหม
ทางนี้ด้วย โอ้ มันเลอะเลย เลอะเลย ไป ถูไป
เลอะเลย
นั่นเห็นไหม เลอะ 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 เอา
ไป
น้องเพชร อย่าเพิ่งนอน
กวาดบ้าน
เออ กวาด
กวาดพลอย
เออ พลอยลุก เออ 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 ลุกขึ้น ลุกขึ้น ถูบ้านก่อน ให้เขาถูบ้านเสร็จก่อนเร็วๆ
กวาดบ้าน กวาดบ้าน
โอ้ พลอยบอกให้ไปเก็บตรงนู้น เนี่ย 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 พลอยเขาบอกให้ไปถูตรงนั้น อ่ะ อ่ะ ถู ถู
ถูที่
ทำอะไรเลย เออ มีแต่พูดเนาะ เพชรเนาะ แม่นบ่ เนาะ เออ นั่น นั่น เป็นไง
กวาดนะ
เอาไปถูไกลแท้ เดี๋ยวนี้ ฮะ เนาะ
ตายเลยนะ
จ๋า
ไอ้ที่นั่น
ว่าไง
ตาเด้จ๋า
ว่าไง เสร็จยัง เหนื่อยยัง
เสร็จแล้ว
แล้วเหนื่อยยัง
เก่งมาก เก่งมากเลยลูก หนูเก่งมาก รู้ไหม ทำความสะอาดบ้านช่วยยายได้ อ๋อ ไปเล่นกล้องเหรอ เล่นกล้องได้ ไปขอดาวให้ยายได้ปะ ขอดาวนะ